เมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา กระทรวงคมนาคม โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้เปิดทดลองเดินรถไฟชานเมืองสายสีแดง ช่วงบางซื่อรังสิต และช่วงบางซื่อตลิ่งชัน เพื่อเพิ่มทางเลือกให้ประชาชนผู้อาศัยอยู่ในเขตชานเมือง สามารถเดินทางเข้าสู่ย่านใจกลางเมืองได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
สะดวกสบายครับก็การเชื่อมต่อก็ง่าย แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบประหยัดเวลามากขึ้น แล้วก็เมื่อกี้ก็ตอนที่ผ่านสนามบินดอนเมืองก็คือแบบ ก็รู้สึกว่าสะดวกในการที่จะไปสนามบินด้วยอย่างเงี้ยครับ
รถจะได้ไม่ติดขัดครับผม
แถมค่าโดยสารไม่แพงด้วยครับ เริ่มต้นที่ สิบสอง บาท
ครับผม
แล้วก็เผื่อใครจะไปชานเมือง ถ้าเกิดนั่งรถก็บางคนเขาเสียอาจเป็นร้อย แต่ถ้าเกิดนั่งรถไฟฟ้านี่เสียไม่ถึงร้อยครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนชานเมืองแถวนี้ได้เยอะมาก และอีกอย่างหนึ่งใช้เวลาสั้นมากประมาณสิบกว่านาทีเข้าไปถึงกลางเมืองแล้ว
ปกตินี่ชอบนั่งรถไฟฟ้าอยู่แล้ว ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายที่จะไปใช้ รถส่วนตัวหรือว่ารถ สาธารณะอะค่ะ
ในส่วนของการเดินทางมาก็ค่อนข้างที่จะสะดวก แล้วก็ มันเป็นทางที่สามารถเชื่อมทะลุถึงกันได้ ทั้งอยู่ในรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็รถไฟธรรมดา
มีทางลาดที่เอื้ออำนวยกับผู้พิการนะคะ ห้องน้ำที่เหมือนตอบโจทย์กับผู้โดยสาร ค่อนข้างกว้างขวาง แล้วก็จัดสัดส่วนได้อย่างดีเลยอะนะคะ แล้วก็เห็นว่าในอนาคตจะมีในโซนที่เป็นแบบร้านค้าเชิงพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางที่ดีเลยในอนาคตอะค่ะ
รถไฟชานเมืองสายสีแดงจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าใช้บริการโดยไม่เก็บค่าโดยสารนาน สาม เดือน ก่อนจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยตลอดระยะเวลาที่ให้บริการจะดำเนินมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนการให้บริการรถไฟชานเมืองสายสีแดงอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมการเดินทาง ยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างความสุขให้พี่น้องคนไทยตลอดไป